แรกกระตรง
ง่ว
งวดสองกระตรงถือ
ง่ว
งวดสองกระตรงถือหลายได้งวดสองถือคู่ละสองพันสามพันสามงวดแล้ว
อืม อืม
วันนี้สามงวดแล้ว
อืม
วันนี้
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
แรกกระตรง
ง่ว
งวดสองกระตรงถือหลายได้งวดสองถือคู่ละสองพันสามพัน
อืม เอา เอาจะได้เปลี่ยนหลังคาใหม่เหรอ
อืม
อ่าตีโถ
บันนี้งวด
สามงวดซ้อน
สามงวดแล้วสามงวดแล้ว
อืม
บันนี้งวดนี้คือคันเขาเขาผู้ใหญ่บ้านเขานัดวันที่วันอาทิตย์ไหม
ครับ วันอา
วันอาทิตย์
มื้อนี้วันเสาร์แล้ว มื้ออื่นตี
มื้ออื่น
อ่าติโถฝันจังไดแหน่งวดนี่อาจารย์แมว
ก็ยังว่าผมฝันมื้อคืนนี่ฝันว่าสิมาพี่หลารับปากเพิ่นไว้นั่น
ครับ
ว่ามากับแม่บ้านมามาผันมาทางตะวันตกพี่ล่ะ
อืม
ลงมาจะไปหม่องใดลัดป่าไปไปพ่อคุ้ยคู่หนึ่งยังวะ
ครับ
คุ้ยก็งามงามผมบันให้เล่าจูงผมผัดยางแหวกทางป่าใหม่ออกก่อนมามามาเจ้าจูงมาใกล้ชีวิตแล้วล่ะจังไหนมันก็นำบ่พอดอกหมู่เฮาได้แท้คุ้ยนี่
อืม ครับ
จูงคุ้ยก็บ่ดีนครับ
อืม
บัดนี้มันก็หูบถี่ย่านย่านเนี่ยผมบัดลบมาเอาไม้น้อยๆเตาะทั้งดากให้เล่าเล่าก็จูงจูงว่ามันผ่านทางใหญ่ไปก็ว่าเออมันหอดเขตบ้านเฮาแล้วเฮ็ดจังไดมันก็นำบ่พอดอก
ครับ
บัดนี้นอนเสียบไป
อืม
พอเอิ้นสองเที่ย
อืม
เที่ยวสองพอ
อืม
ผมจนหูเมียลุกขึ้นมานั่งวางแต่เขาไล่เด็กน้อยมาบ่บัดไปนั่งฟังผัดมีดว่าลูกเจ้าของก็อยู่อยู่นะแต่ว่าหมาเห่าคักหมาเห่าอย่างคักเรื่องเมื่อคืนผมว่าได้สิเกี่ยวกับหนีบ่
อืม ครับ
จังได้มาเจ้ามันบ่มีรถก็จังได้ผู้เทศเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไป
อืม
เด็กน้อยบ่อยู่คันแม่นเด็กน้อยอยู่ผมก็มาให้แต่เมื่อวาน
ครับ ฝันจั่งซี้เลย
ครับวันนี้แหละแต่ว่าคันแม่น
แต่ตีเป็นตัวเลขได้บ่เนี่ยนี่
คันแม่นว่าแปลเป็นเลขคันผมเองผมเคยฝันว่าคุ้ยคุ้ยนี่มันก็สองเนาะ
ครับ
คู่หนึ่งคุ้ยสองตัวมันก็สิเป็นสอง
อืม
หรือจับสิเป็นเจ็ดอีกบ่
อืม
<laughs>
<laughs>
ผมก็เลยว่าแม่บ้านผมเราเป็นผู้หญิง
อืม
ผมบัดแลนมาเตาะทั้งด่าคุ้ยให้เล่า
อืม
แต่ว่าผมนั่นว่าผู้ชายนี่มันเป็นหาหาสองสี่บอ
ครับ อืม
ถ้าบองสั้นกับมันเป็นไม่ได้กับสี่สองหา
อ๋อ
ถ้าบอหาสองสี่กับสี่สองหาผมวางสั้น
ครับ
อืมคุ้ยคู่หนึ่ง ก็ฝันเท่านั้นเอง
ผมว่าเลขกลับ ผมว่าเลขกลับ กับตัวเก่า
เลขมันสิกลับ
กับตัวเก่า
เจ็ดสองสิเป็น
เพราะว่าเออ ผมผมแลนมาอวยมาอยู่ทางหลัง
สองเจ็ด
นั่นแหละ
มาตีควายให้เรา
อืม
เลขกลับ
เลขมันสิออกตัวกลับ อาจารย์ไม่เอาว่าตัวใดก่อนเอาทิ้งท้ายตัวเลขจักหน่อยหนึ่ง
ผมว่าถ้าบ่เป็นห้าห้าสองสี่ก็สี่สองห้าครับ
หาสองสี่หรือสี่สองหาเนาะ
อืม อ่าแค่นี้เองมันเป็นได้เท่านั้น
แค่นี้ ครับอ่ะขอบคุณอาจารย์แมวหลายสำหรับเลขความฝันนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน นะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ